สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตามภาษา Channel นะครับผมจากความเดิมคลิปที่แล้วนะครับที่ผมพาเพื่อนๆไปเก็บละมุดนะครับแล้วก็เจอปัญหานะครับผม ก็คือแมลงวันทองนะครับที่ชอบเข้าไปไข่ใส่ไม่ว่าจะเป็นละมุดชมพู่หรือว่ามะม่วงนะครับผมส่วนผลไม้นะครับจะมักจะมีปัญหากับ ไอตัวแมลงวันทองนี้นะครับ และผม แจ้งกับเพื่อนๆว่านะครับผมว่าคลิปนี้ผมจะพามาทำอุปกรณ์การดักแมลงวันทองนะครับผมมาวันนี้นะครับผมก็เลยมาทำตามสัญญาที่สัญญากับเพื่อนๆไว้นะครับขอบคุณทุกคนที่กดติดตามมาด้วยนะครับผมนี่อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับวันนี้นะครับ ในการทำอุปกรณ์ ดักจับแมลงวันทองนะครับก็จะเป็นขวดพลาสติกนะครับผม ขวดแบบนี้นะครับขวดที่เราเหลือใช้แล้วนะครับที่เราใช้แล้วไม่ว่าจะเป็นขวดเล็กหรือว่าขวดใหญ่ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะแล้วก็ คัตเตอร์นะครับผมคัตเตอร์หรือถ้าใครมีหัวแร้งก็สามารถใช้หัวแร้งได้นะครับแล้วก็เชือกนะครับผมเป็นเชือกแบบไหนก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้มีความแข็งแรงนะครับ มาเรามาลงมือทำกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างอันนึงก่อนนะ นี่ขวดแบบนี้นะครับต้องมีฝาด้วยนะครับอย่าทำฝาหายเด็ดขาดนะครับ เราก็จะมาเจาะรูนะครับผมเจาะรูบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะเจาะให้ดู เจาะรู นี่นะครับเราก็จะเจาะรูให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่ แล้วเราก็งัดตรงนี้ขึ้นนะครับผมงัดตรงนี้ขึ้นนี่เห็นไหม ตรงนี้โอเค ทำสักประมาณ3รูก็พอนะครับขวดเล็กขวดใหญ่3รูหรือถ้าใครมีหัวแรงก็โอเคนะครับใช้หัวแรงได้เลยนะ นี่แค่นี้นะครับแล้วก็เจาะรูตรงฝาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะใช้เชือกสอดขึ้นด้านบนนะครับ นี่เจาะรูแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะหาไม้โอ้ยลมแรง <laughs> เราก็จะหาไม้เป็นไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเอาแบบแข็งแรงหน่อยนะครับ เพราะเราต้องเอามามัดกับเชือกที่หย่อนลงมานี้นะครับเขาจะต้องรับน้ำหนักขวดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขวดนี้ไม่ใช่เป็นขวดเปล่าแบบนี้นะครับเราจะต้องเติมน้ำลงไปด้วยนะครับเติมน้ำเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวผมขอมัดอันนี้ให้เสร็จก่อนนะนี่ครับอันนี้เราก็ นี่ครับอันนี้เรามัดเสร็จแล้วนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ มัดเพื่อที่จะให้เขา มารั้งตัวขวดอันนี้นะครับผม นี่ แล้วก็สำหรับเหยื่อนะครับเราจะมีเหยื่อเนี่ยครับสำหรับ
ล่อด้วยนะ
ตัวล่อเหยื่อนะครับผมสำหรับตัวล่อแมลงวันทองหรือว่าเหยื่อ ที่เราเอาไว้ล่อแมลงวันทองที่เราจะใช้วันนี้นะครับ มีแค่ใบกระเพรานะครับผมใบกระเพราอย่างเดียวนะครับ นี่ แต่เพื่อนๆได้ใบกระเพรามานี่ก็ต้องขยี้หน่อยนะครับต้องขยี้ให้เขามีกลิ่นหน่อยนะครับ เราก็จะเอาใบกระเพรานะครับ มา ขยี้นะครับผมนี่พอผมขยี้ปุ๊บแมลงวันทองบินมาเลย เราจะเอามาขยี้แบบนี้ก่อนนะครับขยี้แบบนิดหน่อยนะครับ ให้พอแบบกลิ่นเขาออกนะครับผมนี่เราจะใช้ประมาณนี้ แล้วก็มัดนะครับ สำหรับขวดที่เราตัดไว้อย่างนี้นะครับผมเราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ นี่ครับน้ำเปล่าธรรมดานะครับเพื่อนๆไม่ใช่น้ำยาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่ออะไรน้ำตรงนี้ พอแมลงวันทองเขาเข้าไปนะครับเขาก็จะตกลงไปในน้ำแล้วเขาก็จะตายนะครับ นี่เราก็จะยัดอันนี้เข้าไป นะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับให้ดู แล้วก็จะมีน้ำอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้ แมลงวันทองเขาก็จะได้กลิ่นใบกะเพราเขาก็จะเข้าไปในนี้นะครับ พอเขาเข้าไปในนี้นะครับผมเขาก็จะตกลงมาในน้ำนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำหลายขวดหน่อยนะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปแขวนทดลองก่อนนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีแมลงวันทองเข้ามาจริงไหมนะครับ เนี่ยนะครับเราก็จะเอามาแขวนไว้ที่ ต้นผลไม้ของเรานะครับอันนี้ผมแขวนไว้ที่ต้นละมุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแมลงวันทองจะเข้ามาสนใจจริงหรือไม่นะครับนี่เลยครับสำหรับต้นละมุดผมทำมาแขวนไว้อีก2อันนะครับก็คือมีตรงนี้ แล้วก็ใกล้ๆกันอีกอันนึงนะครับผม แล้วก็อีกขวดนึงนะครับผมเอามาแขวนไว้ที่ต้นชมพู่นะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สัก1คืนก่อนนะครับแล้วเราค่อย มาดูสวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับผมได้เอา กับดักแมลงวันทองนะครับไป ทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมแล้วก็เอามาแขวนไว้วันนี้เรามาดูกันครับว่าแมลงวันทองจะลงมามากน้อยเพียงใดนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือต้นชมพู่นะครับที่ โดนแมลงวันทองเจาะนะครับผมนี่ครับผมเราไม่ได้ห่อเราห่อไม่ทันนะครับ เพราะว่าเขาออกมาเป็นแค่ลูกเล็กๆนิดเดียวนะครับพอช่อเขาหลุดแมลงวันทองเข้ามาเลยครับนี่ร่องรอยของแมลงวันทองนะครับผมมันเยอะมากเกินไปร่วงเต็มพื้นเลยครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูผลงาน เนี่ยครับที่ทำเมื่อวานนี้นี่ครับ เห็นไหม ว่านี่ตอนนี้ก็เริ่มมาละ เนี่ยครับ พอเขาได้กลิ่นใบกะเพรานะครับเขาชอบใบกะเพรานะครับเพื่อนๆ แมลงวันทองจะชอบกลิ่นใบกะเพรานะครับพอเขาเข้ามาตอมที่ใบกะเพรานะครับเขาก็จะร่วงลงมาในน้ำ นะครับ แล้วเขาก็จะตาย เนี่ยแหละครับเพื่อนๆเห็นไหมใช้ได้ผลจริงๆนะครับอันนี้คือการทำกับดักแมลงวันทองโดยที่เราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายสักบาทเลยนะครับขวดน้ำก็ได้จากสิ่งที่เราใช้แล้วไม่ต้องทิ้งนะครับเก็บไว้ใบกะเพราหาได้จากสวนหลังบ้านนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็แค่น้ำเปล่านะครับผมถือว่าเราประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้อยู่หรือว่าหลักๆคือต้นชมพู่หรือมะม่วงนะครับถ้าใครปลูกไว้แล้วมีแมลงวันทองไปไข่ใส่ไม่ได้ทานวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดปริมาณแมลงวันทองได้นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็ทำให้ทุกคนได้ชื่นชอบคลิปด้วยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Sorry ass DJ.